อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะใครชื่นชอบอาหารอิตาเลียนหรีดแนะนำเลยค่ะ Five Crossing ฟังจากผู้จัดการหนิงค่ะ
ร้านของเรานะคะมีอาหารอิตาเลียนที่แนะนำ ห้า อย่างนะคะ มี burrata and tomato ค่ะ calzone truffle tagliatelle truffle carbonara lobster angel hair และ lamb chop ค่ะ
ถูกอกถูกใจคุณแน่นอนเรามาคุยกับผู้จัดการคุณอำไพพรพาณิชย์อัตราหนิงจ๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อาหารเธอทุกจานเล่าให้เราฟังหน่อยสิคอนเซปต์ของร้านและแต่เมนูของร้านเป็นยังไงจ๊ะ
ร้านอาหารของเราเป็นสไตล์อิตาเลียนค่ะ คอนเซปต์ของร้านจะเป็น sharing memory คือการสร้างความจดจำของการรับประทานอาหารร่วมกันของคนภายในครอบครัว
ค่ะ
หรือจะเป็นการพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงในโอกาสพิเศษของเราค่ะ
ไปเริ่มกันตั้งแต่เมนูแรกเลยจ้ะ
Burrata and tomato ค่ะ เป็น burrata ชีสสดเสิร์ฟพร้อมกับตัว rocket salad balsamic sauce แล้วก็ Parma ham ทุกอย่างนำเข้าจากอิตาลีค่ะ
ค่ะ จานนี้แนะนำเลยนะคะ Everything Import from Italy อร่อยเลยไปเมนูที่สอง
ค่ะ calzone truffle ค่ะ เป็นพิซซ่าพัฟแป้งสดเตาฟืนค่ะ ข้างในจะเป็นทัฟเฟิลครีมค่ะ เบคอนเห็ด
ค่ะ
เสิร์ฟพร้อมกับตัว Parma แล้วก็ baby rocket ค่ะ
คุณจะลืมพิซซ่าที่อื่นไปเลยเมนูที่สามจ้ะ
ค่ะ tagliatelle truffle carbonara ค่ะ พาสต้าเส้นสดสูตรเฉพาะของทางร้านค่ะผัดกับครีมซอสทัฟเฟิลนะคะ
ค่ะ
มีเห็ด มีกุ้ง on top ด้วยไข่ออนเซน แล้วก็เบคอนกรอบค่ะ
ค่ะตัวคาโบนาร่าก็อร่อยอยู่แล้วอันนี้มาเจอตัวทรัฟเฟิลเข้าไปอีกไปเมนูต่อจ้ะ
เป็น lobster angel hair นะคะ เป็น live lobster จาก
ค่ะ
Canadian ค่ะ เราจะมีบ่อเลี้ยงกุ้งของเราเองค่ะ เน้นที่ความเด้งและความสดความกรอบของกุ้งค่ะ
อืม
ผัดกับเส้นพาสต้าเป็นเส้น angel hair หรือ capellini นะคะ ผัดแบบ เอ โอ พี ค่ะ
เป็น Canadian Lobster นะคะสดมากผัดแบบ เอ โอ พี ก็จะแห้งๆหอมๆยังไม่จบไป lamb chop สิจ๊ะ
Lamb chop ค่ะ เรานำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย จุดเด่นอยู่ที่ความหอมในการ
ค่ะ
grill นะคะ เราจะใช้เตาหินลาวาค่ะ
ค่ะ
เสิร์ฟพร้อมกับตัว gravy sauce เคี่ยวถึง สี่ วัน แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับ mint sauce ค่ะ
ไม่เหมือนคนอื่นลงตัวเป๊ะเลยร้านเราเปิดกี่โมงและรับจัดเลี้ยงได้ยังไงจ๊ะ
ค่ะ ของเราสามารถจัดเลี้ยงได้ ห้าสิบถึงหกสิบ ท่าน วันอังคารถึงวันศุกร์เปิดตั้งแต่บ่ายสามถึงห้าทุ่มนะคะ เสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มค่ะ
หรีดขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับ Five Crossing เมืองทองธานีเป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Five Crossing ตั้งอยู่ที่ถนนบอนสตรีทตรงข้ามซอยหมู่บ้านเมืองทองธานี โครงการ หก ร้านอยู่ติดถนน โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่ร้าน Five Crossing เพียงคุณแค่ใช้ เอ ไอ เอส Point หนึ่ง คะแนนจะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้าน สั่งกลับบ้าน หรือ Delivery ตรงกับทางร้าน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ขอขอบคุณแฟนๆ รายการที่รับชม ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ